ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงพริมรินอ่านให้ฟัง กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ของหวงมาเฟียตอนที่สาม คนนั้นใครน่ะ ไหน เนี่ย โรสลินเดินไปตามโต๊ะต่างๆอย่างมืดมัว เธอไม่รู้ว่าเสียงใครพูดอะไรบ้างเพราะเสียงเพลงกบทับไปหมด เธอต้องหาโต๊ะของหัวหน้าพิสุทธิ์ให้เจอ ใช่ แอร์ภายในผับเย็นจัดและควันบุหรี่ตลบอบอวน เธอยังมุ่งหน้าเดินไปแต่ละโต๊ะ โดยหวังว่าหัวหน้าพิสุทธิ์เมื่อเห็นเธอคงจะฉุดเธอไว้ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว น้ำมูกกำลังจะไหลจากอาการภูมิแพ้ เธอเดินตรงไปจนถึงบาร์เครื่องดื่ม ผับหรูหราเคาน์เตอร์ยาว และด้านหลังมีแผงวางขวดเหล้าราคาแพงจำนวนมาก เธอพาร่างงดงามเย้ายวนไม่รู้ตัวเข้าไปนั่งเก้าอี้สตูทรงสูงที่ว่างอยู่ น้องคะ พี่จะสั่งเครื่องดื่ม เออ ต้องจ่ายเงินไหมคะ โรสลินถามบาร์เทนเดอร์ ออกอาการเขินอายเล็กน้อย เธอต้องประหยัดรัดเข็มขัดตั้งแต่วันนี้ การถูกพักงานสามเดือนอาจทำให้เงินเก็บของเธอหมดเกลี้ยงได้ถ้าเธอบริหารไม่ดี ไม่ต้องครับ ทุกอย่างสั่งได้ฟรี โอเค งั้นขอเครื่องดื่มให้พี่หนึ่งแก้วอะไรก็ได้ รอสักครู่ครับ โรสลินนั่งบนเก้าอี้สูงแบบหมุนได้รอบ เธอหมุนเก้าอี้กลับไปด้านในคลับที่ครั่งคร้ำไปด้วยผู้คน ดูจากจำนวนคนที่มาแล้ว เธอคาดว่าพนักงานคงพ่วงเพื่อนๆที่ไม่ใช่พนักงานมาด้วยอย่างแน่นอน ปากบางเม้มอย่างไม่พอใจ เมื่อคิดถึงเม็ดเงินที่ต้องจ่ายให้กับคนพวกนี้ แต่เธอเป็นเพียงพนักงานบัญชีเท่านั้น คงไม่สามารถมีปากเสียงอะไรได้ ได้แล้วครับ โรสลินนั่งอยู่บนเก้าอี้สตูลตัวสูง เท้าไม่ติดพื้น ขาเรียวยาวสวยห้อยอยู่บนเก้าอี้หมุนตัวกลับไม่ทัน มองจนหัวเข่าหม่นชนเข้ากับร่างสูงของผู้ชายคนหนึ่ง มือใหญ่จับหัวเข่าเธอไว้ทันทีเพื่อหยุดเก้าอี้ อุ้ย ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรครับ เสียงทุ้มคุ้นหูทำให้โรสลินหน้าง่ำทันที เธอจำเสียงนี้ได้ผู้ชายหื่นกามคนนั้นสะบัดขาออกจากการเกาะกุม หันตัวไปรับเครื่องดื่มขึ้นมาจิบ ก่อนจะเบ้หน้าเพราะเป็นเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ น้องคะ นี่มันเหล้า อ้าว พี่ไม่ดื่มเหล้าหรอครับ เออ ผมขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ ไม่เป็นไรค่ะ พี่ดื่มได้สบายมาก โรสลินรีบปฏิเสธทั้งที่ในใจไม่ค่อยอยากจะดื่มนัก ซึ่งอันที่จริงเธอดื่มแอลกอฮอล์ไม่ค่อยได้เลยต่างหาก วิถีชีวิตประจำวันของเธอไม่เอื้ออำนวยให้เธอต้องออกเที่ยวมากนัก โรสลินแอบชำเลืองมองด้านขวามือ เห็นมือแกร่งรับเครื่องดื่มแรงมาจากบาร์เทนเดอร์แล้ว เรื่องอะไรที่ฉันจะให้เขารู้ว่าคออ่อน ขืนเขารู้มีหวังคิดมอมเหล้าฉันแน่เลย นั่นเขาล้วงอะไรออกมาจากกระเป๋า โรสลินรีบเอามือปิดปากแก้วทันที เพราะกลัวว่าเขาจะหย่อนยาอะไรลงไป อเล็กซานเดอร์มองสาวน้อยที่รับเครื่องดื่มไปและทำหน้าเบ้เมื่อยกจิบ เขาเห็นแล้วว่าเธออาจไม่ใช่นักดื่ม ดีเลยเพราะเขาไม่ชอบให้ผู้หญิงของเขามีกลิ่นเหล้ายามที่พัวพันกันบนเตียง มือล้วงหยิบซิการ์ม้วนเล็กออกจากกล่องเหล็กที่เขาพกติดตัวไว้ยามออกเที่ยว ซิการ์ขนาดเล็กพอเหมาะสำหรับการสูบไม่เกิน สิบห้า นาทีต่อมวน โรสลินแอบลอบมองขณะที่เขาจุดซิการ์ขึ้นสูบ กลิ่นของมันไม่เหมือนบุหรี่ทั่วไป เป็นกลิ่นใบยาสูบหอมแปลกๆ เธอเห็นกรามแกร่งของเขาตอบลง เพราะการสูบซิการ์อย่างแรงในขณะที่เริ่มจุด และปล่อยออกโดยไม่ซีดเข้าปอดเหมือนบุหรี่ทั่วไป ใบหน้าเรียวสวยมีแววฉงนแต่ยังเม้มปากนิ่ง คุณยังไม่ได้บอกชื่อเลย โรสลินได้ยินคำสั่งจากผู้ชายคนข้างๆ เชอะ ฉันไม่ใช่ลูกน้องสักหน่อย จึงแสร้งหันหลังกลับไปทางเวที ร้องเพลงขยับปากงึมงำตามท่อนเนื้อร้องที่นักร้องกำลังร้อง เต้นรำกันไหม ไม่ เฮ้ย สาวน้อย ผมถามชื่อคุณก็ไม่บอก ผมชวนเต้นรำก็ไม่ยอม ผมต้องทำยังไงเนี่ย ร่างสูงใหญ่ขยับมาขวางข้างหน้าเธอ กั้นเธอจากเวทีของผับ จนโรสลินหน้าเงาอย่างขัดใจ ฉันไม่รู้จักคุณ เราไม่รู้จักกัน ทำไมฉันต้องบอกชื่อคุณหรือเต้นรำกับคุณด้วย โรสลินตะโกนเสียงดังแข่งกับเสียงดนตรี ตาจับจ้องไปยังหนุ่มหื่นกามที่ตามตื้อเธอไม่หยุด ร่างสูงเขาบังเวทีจนมิด ขณะที่ในมือยังถือซิการ์ เขาช่างดูผิดแผกแตกต่างเหลือเกินเมื่อเทียบกับผับแห่งนี้ งั้นเอาแบบนี้ ผมบอกคุณก่อนแล้วคุณค่อยบอกชื่อของคุณดีไหม อเล็กซานเดอร์จับสังเกตเห็นสาวน้อยว่านิ่งเงียบลง เธออาจจะไม่ได้เล่นตัวจริงๆ ผมชื่ออเล็กซานเดอร์ เรียกผมว่าอเล็กก็ได้ ชื่อคุณคงจะโหลน่าดู วันนี้ฉันเพิ่งรู้จักคนชื่ออเล็กซานเดอร์มาหนึ่งคน ว่าไงนะ ช่างเถอะ คุณไม่เหมือนเขาหรอก ฉันชื่อโรส เธอบอกเพียงชื่อโรส ร่างบางเริ่มรู้สึกได้ว่า แอลกอฮอล์กำลังเริ่มออกฤทธิ์ นั่นคงเพราะท้องของเธอว่างเปล่า เมื่อหัวค่ำยุ่งมากกับการแปลงโฉมให้ตัวเอง จนป่านนี้จึงยังไม่ได้ทานอาหารเย็น โรส เป็นชื่อที่เพราะ อเล็กซานเดอร์ค่อยผ่อนลมหายใจโล่งอก โรสลินผ่อนคลายลงแล้วและยิ้มออกมาเล็กน้อย และเพียงแค่ยิ้มนี้เท่านั้น พลันทำให้เขาแทบเข่าอ่อน ใบหน้าหวานคมละมุนงดงาม ท่ามกลางแสงไฟหน้าเคาน์เตอร์ ที่สาดส่องลงมาด้านบนศีรษะของเธอ พอดีจนเกิดเงาสะท้อน เส้นผมหยิกเป็นลอนดกหนานุ่มดั่งแพรไหม รอยยิ้มทำให้เธอดูหวานจนใจชายหนุ่มเต้นรัว ร่างกายชายผวนทะยานด้วยความต้องการกระโจนเข้าหา ทั้งๆที่เพิ่งได้เจอกับเธอไม่ถึงชั่วโมง ซึ่งตามปกติอเล็กซานเดอร์ไม่เคยมักง่าย ถึงแม้ว่าเขาจะชอบเซ็ก มีผู้หญิงมากมายแวะเวียนเปลี่ยนหน้า แต่ผู้หญิงทุกคนต้องถูกกลั่นกรองมาจากดานยา และเก็บเป็นความลับยิ่งยวด ฮัดใช่ โรสลินหงุดหงิดอากาศในผับย่ำแย่ จนเธอจามออกมาอีกครั้ง แม้จะไม่แรงมากหากแต่ทำให้น้ำมูกเริ่มไหล มือควานในกระเป๋าหายาเม็ดเล็ก ที่เธอต้องพกติดตัวเสมอ นั่นคุณกินอะไรน่ะ คุณเล่นยาอย่างนั้นเหรอ อเล็กซานเดอร์พลันตกตะลึงถามเสียงดังจนเกือบตะโกน หน้าขมึงทึ่งเมื่อเห็นโรสลินหยิบยาเม็ดเล็กออกจากกระเป๋า เขาไม่เล่นยาและไม่ชอบผู้หญิงเล่นยาด้วย ยาแก้แพ้น่ะ ฉันจะไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออก แต่คุณจะกินพร้อมเหล้าไม่ได้นะโรส ให้ตายเถอะไม่มีใครสอนคุณหรือไงว่าห้ามกินยาพร้อมแอลกอฮอล์ อเล็กซานเดอร์คว้ามือวางไว้ได้ทันก่อนที่โรสลินจะเอาเข้าปาก เธอหันควับถลึงตาใส่ผู้ชายร่างโต คุณมายุ่งอะไรด้วย ฉันหายใจไม่ออก ถ้างั้นทำไมคุณไม่ลองออกไปข้างนอกก่อนล่ะ แล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่ โรสลินสะบัดมือออกลุกลงยืนเริ่มเซเล็กน้อยแต่ยังไหว เดินผ่านอเล็กซานเดอร์ไปอย่างไม่แยแส เขารีบส่งสัญญาณให้ดานยาเดินตามโรสลินไปทันที ด้วยสายตาพล่ามัวทำให้การเดินเป็นไปได้อย่างยากลำบาก หากไม่มีดานยาพาเดินนำไปตลอดทาง ฉันจะไปห้องน้ำก่อนค่ะ โรสลินเห็นดานยาทำเพียงพยักหน้าตกลงแล้วเดินนำเธอ ร่างโปร่งบางค่อยกระย่องกระแย่งตามบนรองเท้าส้นสูงที่เริ่มกัดเท้า รอด้วยสิคะ โรสลินเอ่ยทวง คุณเดินไม่ถนัดหรอคะ ดานยาเอ่ยถามขึ้นเมื่อสังเกตเห็นว่าสาวสวยคนนี้เดินไม่ตรงทางนัก และข้อเท้าพลิกลงหลายครั้งตลอดเวลาที่เดิน ค่ะ ปกติไม่ค่อยได้ใส่มันเลยกัดนิดหน่อย ดานยาเหลือบมองโรสลินอีกครั้ง หญิงสาวแต่งตัวเซ็กซี่ แต่กลับดูเหมือนไม่ค่อยประสา อย่างรองเท้าส้นสูง ปกติเธอเห็นผู้หญิงของเจ้านายเดินคล่องอย่างกับอะไร โรสลินหยุดลงหน้ากระจกในห้องน้ำ กำลังจะหยิบแว่นขึ้นใส่ เพราะตอนนี้ตาเธอพล่ามันเหลือเกิน และมันทำให้เธอเวียนศีรษะ นี่เธอ เห็นยายโรสลินมางานบ้างหรือยัง โรสลินชะงักมือ เธอจ้องผ่านเงาสะท้อนของกระจกมันพล่า เลือนจนเห็นไม่ชัดว่าใครกำลังพูดถึงเธออยู่ แต่เธอจำเสียงนี้ได้ ปลียาพนักงานต้อนรับของบริษัท กับผู้หญิงอีกคนแผนกต้อนรับเหมือนกัน ยังเลย สงสัยคงจะอายไม่กล้ามาแล้วล่ะ เห็นว่าโดนพักงานนี่ ใช่ ถึงไม่โดนพักงานก็คงไม่กล้าโผล่มาหรอก ดูสารรูปสิ ฮ่าฮ่า ใช่ใช่ สารรูปแบบนั้นใครจะไปจีบลง แต่ละวันแต่งตัวมาทำงานอย่างกับแม่บ้านของบริษัทหนีเที่ยว โอ๊ย ฮ่าฮ่า ปากเธอก็ร้ายใช่ย่อยนะเนี่ย แต่ยานั่นก็น่าสงสารนะ ป่านนี้คงนอนร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่บนเตียงนอนแล้วมั้ง ขณะที่โรสลินยืนนิ่งมองตัวเองในกระจก เสียงหัวเราะของสองสาวบาดใจ กระทั่งเสียงทั้งหมดหายไปจากห้องน้ำ เธอเหลือบมองดานยาที่ยังยืนอยู่ด้านข้างนิ่งเฉย ดานยาฟังภาษาไทยไม่ออก โรสลินผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก คุณชื่ออะไรคะ โรสลินเอ่ยถามผู้หญิงที่มากับอเล็กซานเดอร์ หล่อนคงสวยเธอเดาเอาจากภาพโครงหน้าที่เลือนลาง สูงขายาวแต่งตัวดี ดานยาค่ะ ชื่อแปลกดีจังเลยค่ะ ค่ะ เป็นภาษารัสเซีย รัสเซีย น่าขัน ทำไมวันนี้ฉันถึงเจอแต่คนรัสเซีย โรสลินแสร้งล้างมือต่อเพื่อยืนสงบจิตใจหลังจากที่ได้ยินเพื่อนร่วมงานนินทา ถ้าเธอได้กลับไปทำงานอีกเมื่อไหร่ เธอจะหาทางเล่นงานให้ได้ ฉันสังเกตว่าคุณเดิน เอ่อ จะเรียกยังไงดี คุณเดินเหมือนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ โรสลินหัวเราะแห้งๆ ก่อนจะหยิบแว่นตาหนาขึ้นมาจากกระเป๋าให้ดู เนี่ยค่ะ ฉันสายตาสั้น แล้ววันนี้ก็ยุ่งมาก จนไม่ทันได้ซื้อคอนแทคเลนส์ ก็เลยแทบจะคลำทางเอาเลยค่ะ ถึงว่า ถึงว่าอะไรคะ ไม่มีอะไรค่ะ เรียบร้อยแล้วเราเข้าไปในผับกันดีกว่าค่ะ โรสลินยิ้มออกมาเล็กน้อย มองดันยาที่ยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ นึกขึ้นได้เหมือนเพิ่งรู้ตัว นี่เจ้าหื่นกามให้เธอมาเฝ้าเราไว้หรือเนี่ย ขนาดเดินผ่านเข้าไปในผับ เธอได้ยินเสียงปรียาตะโกนพูด เพราะเพลงในผับดังมาก เสียงมาจากทางใดทางหนึ่งข้างหน้าเธอ อยากจะเข้าไปทำความรู้จักจังเลย อเล็กซานเดอร์หล่อชะมัด ใครนะจะโชคดี เด็ดเขาไปในคืนนี้ โรสลินยิ้มเยือน แค่ไม่นานคนพวกนี้ก็รู้จักชื่อชายหื่นกามคนนั้นเสียแล้ว สงสัยเขาคงหล่อมากอย่างที่พวกเธอพูดมา แต่ไม่มีวันเป็นยายโรสลินแน่นอน <laughs> เสียงหัวเราะประสานกันทำให้โรสลินหยุดกึก จนดานยาต้องหันกลับมามอง ดวงตาหวานหรี่ลงโกรธจัด ท้องไส้ปั่นป่วนจนรู้สึกอยากจะอาเจียน เพราะคนพวกนี้เป็นใครกัน ต่อหน้าพูดจาดีคล้ายเพื่อน แต่ลับหลังเอาเธอมาพูดล้อเล่น โรสลินเป็นคนจริงใจและตั้งใจทำงานมาตลอด เธออาจจะละเลยเสื้อผ้าหน้าผม ก็เพราะเห็นว่ารูปกายภายนอกไม่ใช่สิ่งสำคัญ แล้วยังไงล่ะเธอถูกพักงาน เธอถูกเพื่อนร่วมงานล้อเลียนนินทา ร่างระหงยืดกายขึ้นตรงมองไปข้างหน้า เธอตัดสินใจแล้ววันนี้เป็นไงเป็นกัน เธอจะเด็ดผู้ชายคนนั้นให้คนพวกนี้ดู ให้แม่พวกนี้นั่งน้ำลายหกอยู่ที่โต๊ะ มองเธอเป็นผู้หญิงที่ชายหื่นกามคนนั้นเลือก แล้วจากนั้นเธอจะกลับมาเฉลยทีหลังตอนกลับมาจากโดนพักงาน ดานยาเอี้ยวหน้ากลับไปมองโรสลินอีกครั้ง ท่านเห็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์บนใบหน้างดงาม หลังจากนั้นโรสลินก็เดินต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องการซื้อ E-Book หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องนิยายเสียงพริมรินอ่านให้ฟัง